แบบคิดจะสร้างรายได้อย่างเดียวไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนั้นเป็นเรื่องที่สอง อาจจะเป็นเรื่องที่สองหรือที่สามที่สี่เลยก็ได้เรื่องรายได้นะครับ จุดประสงค์ผมมาก่อนอุดมการณ์มันมาก่อน ไอ้เรื่องพวกนั้นผมประมูลค่ากับผมไม่ได้ซื้อผมไม่ได้ เข้าใจไหม สิ่งที่ผมกำลังนำเสนอนั้นเป็นแบบนี้ คือสร้างคนให้เป็นคนจริงๆอะครับหนีพ้นกิเลสทุกอย่าง สร้างตัวสร้างคนให้เป็นคนจริงๆอะเอา ให้เป็นมนุษย์อะนะครับ สวัสดีคุณเจมส์นะครับ คุณฟ้าคุณสู้สวัสดีจ้าคุณนู่ สวัสดีคุณแทมสวัสดีคุณมูเมจ้า เช้าเช้าเราอย่าเพิ่งเสียงดังเขายังนอนพักอยู่ข้างบน ให้เขาออกไปทำงานก่อนเราค่อยเริ่มบรรยายของเรา เพราะการบรรยายเนี่ย จะดังมาก ดังมากเสียงดังมาก ไม่เชื่อถามคุณแทมดูดิ